โยโยโยบ่ายสองตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ครับ ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองตรงนะครับฟุตบอลลาลีกาสเปนเซลตาบิโก้เปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดเซลตามี เก้า แต้มจากการชนะ สาม แพ้ สาม นะครับเกมล่าสุดบุกแพ้แอตเลติกบิลเบา หนึ่งต่อสาม ครับคลอดิโอกิราเดสจะหมดสิทธิ์ใช้งานลูก้าเดตลาตอเร่กับมาควินโยที่ยังเจ็บนะครับตัวหลักๆก็ประตูบิเซเต้กวยต้าครับเกมรับก็คาร์สตาเฟลตรงกลางมีดาเมียลโรดิเกสนะครับแนวรุกนำโดยยาโกอาสปาร์โชนาตองบัมบ้ากองหน้าเป็นอนาตาซิออสดูวีกาสกองหน้าตัวเก่งนะครับเจอกับแอตมาดริดมี สิบสอง แต้มจากการชนะ สาม เสมอ สาม ไม่แพ้ใครนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอราโยบายกาโน่หนึ่งต่อหนึ่งครับเดียโก้ซิโมเน่ไม่มีอาสปีกวยต้าปาโบบาริออสแล้วก็โตมาเลอมาที่ยังเจ็บนะครับประตูยานโอบรักเกมรับก็อักเซลวิสเซลตรงกลางคอนเนอร์กาลาเกอร์นัดล่าสุดเล่นดีนะครับน่าจะเล่นกับโกเก้มาโกสยอเรนเต้ครับแนวรุกคริสมันนัดที่แล้วเป็นตัวสำรองอาจจะ comeback มาเล่นกับฮูเลียนอาวาเลสนะครับโดยมีอเลสซานเดอร์โซลอตเป็นตัวสอดแทรกครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยแอตมาดริดเอาชนะไปกลับในบ้าน หนึ่งศูนย์ เกมเยือน สามศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองแอตมาดริดบุกมาเป็นต่อนะครับแม่เพียงแต่ว่าเซลต้าฤดูกาลนี้ในบ้านก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับแม่ทั้งบัมบ้าอาสปาร์ดูวีการ์ดนี่น่าจะเล่นงานแอตมาดริดได้เหมือนกันเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอนะครับซื้อสองมุมวัดใจเซลต้าบีโก้เจ้าถิ่นไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์เซลต้าบีโก้เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย